สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 6 ครับ โจทย์บอกว่าผลได้ร้อยละของปฏิกิริยานี้มีค่าเท่ากับ 80 นะครับ ให้สมการมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมดุลสมการมาเสร็จเลยนะครับ โจทย์บอกต่อว่าถ้าโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ย น้ำหนัก 0.5 กิโลกรัมทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกที่มากเกินพอนะครับ จะเกิดไนโตรเจนมอนอกไซด์เนี่ยทั้งหมดกี่ลิตรที่ STP กันแน่ โอเค มาดูพร้อมกัน สมการนี้น่ารักตรงที่เขาดุลสมการมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บอกน้ำหนักของตัวโพแทสเซียมไอโอไดด์มาแล้ว ว่าเราเอามาทั้งหมด 0.5 กิโล 0.5 กิโลทำเป็นกิโลก็คือ 500 กรัม ตอนนี้พี่เต้รู้น้ำหนักของตัวโพแทสเซียมไอโอไดด์แล้ว cofactor ให้เป็นโมลครับ โพแทสเซียมเนี่ย MW ถ้าผมจำไม่ผิดตัวละ 39 แล้วก็ไอโอดีนตัวละ 127 9 กับ 7 เป็น 16 ทด 1 4 เป็น 5 เป็น 6 166 MW ของโพแทสเซียมไอโอไดด์ก็ประมาณ 166 cofactor เลยนะครับว่า 166 กรัมของโพแทสเซียมไอโอไดด์มันคือ 1 โมลของตัวโพแทสเซียมไอโอไดด์ตอนนี้กรัมโพแทสเซียมไอโอไดด์ตัดกรัมโพแทสเซียมไอโอไดด์ได้โมลโพแทสเซียมไอโอไดด์มา เปลี่ยนโมลโพแทสเซียมไอโอไดด์ให้กลายไปเป็น โมลของไนโตรเจนมอนอกไซด์ก็คือ 6 ต่อ 2 6 ต่อ 2 ก็ cofactor ได้เลยครับว่าปกติแล้วนะครับ 6 โมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์ ทำปฏิกิริยาแล้วจะเกิด 2 โมลของไนโตรเจนมอนอกไซด์ตอนนี้โมลโพแทสเซียมไอโอไดด์ตัดโมลโพแทสเซียมไอโอไดด์ได้โมลไนโตรเจนมอนอกไซด์มา แต่ว่าตัวนี้จะต้องทำเป็นปริมาตรก่อนก็ cofactor ต่อ อีกรอบหนึ่งครับว่าปกติแล้ว 1 โมลของแก๊สใดๆก็ตามหรือไนโตรเจนมอนอกไซด์เนี่ยมันจะมีปริมาตร 22.4 ลิตร ที่ STP นะครับก็โมลตัดกับโมลได้ลิตร แต่ถ้านักเรียนคิดเลขพล็อตนี้นักเรียนจะไม่ได้คำตอบครับเพราะอะไร เพราะปฏิกิริยานี้มันไม่ได้เกิด 100% ถ้าคุณคำนวณอย่างนี้คุณกำลังคิดว่าปฏิกิริยานี้เกิด 100% แต่ในความเป็นจริงนั้นปฏิกิริยานี้มันเกิดแค่เปอร์เซ็นต์ยิวเท่ากับ 80% เท่านั้นเองก็หมายความว่าถ้าเราคำนวณได้ 100 ลิตรนะครับเราคำนวณปริมาณแก๊สที่จะเกิดได้100 ลิตร เวลาเกิดปฏิกิริยาจริงๆมันเกิดแค่ 80 ลิตรเท่านั้นแหละครับก็ลิตรตัดกับลิตรก็จะได้ปริมาตรที่เกิดขึ้นจริงตามที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ไปคิดเลขกันธรรมดานะครับเลขข้อนี้พี่เต้ คิดในใจไม่ไหวยังไงก็ต้องตัดนะครับก็100ตัดกับ500ตรงนี้ก็จะเหลือ5นะครับตรงนี้ขออนุญาตกะประมาณเอานะครับแล้วก็80ตัดกับ166เนี่ยก็ได้ประมาณ2แต่จริงๆมันไม่ใช่2หรอกมัน2กว่าๆนะครับก็เรากะเอานะครับเพราะว่าดูคำตอบก็ห่างกันเยอะ2เนี่ยมาตัดกับ2ตรงนี้ก็คงจะหมดพอดีนะครับ2ตัดกับ2ตรงนั้นก็คงจะหมดพอดีแล้วก็5คูณกับ 22.4 นะครับตรงนี้ก็จะได้ 112 อันนี้เลขเจอบ่อย ก็เหลือ 112 หารกับ 6 616 นะครับหาร 112 หารกับ 6 นะครับ 616 แล้วก็ 18 มันคำตอบมันจะได้ประมาณ 18 กว่าๆนะครับ 18 กว่าๆก็มีแค่ข้อกอไก่ข้อเดียวไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ แต่ว่าใครที่คิดเลขเก่งก็คิดให้มันดีๆนะครับ อย่าไปกะอะไรแบบนี้ แต่ว่าไอ้นี่พี่เต้คิดเลขไม่ทัน ก็เลยใช้วิธีกะเอา เพราะว่าคำตอบเขา choice มันค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะก็พอทำได้ แต่ถ้า choice ติดกันมากๆก็ต้องระมัดระวัง เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ